ซีซั่น สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ เดินทางมาถึงช่วงท้ายของซีซั่นไปเรียบร้อย หลังจบซีซั่นนี้นะครับก็จะมีมหกรรมฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโร สองพันยี่สิบ รออยู่ อย่างไรก็ตามนะครับดูเหมือนว่าบรรดานักเตะดังหลายรายกลับโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานและอาจจะพลาดช่วยทีมชาติในศึกยูโร วันนี้ขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟี้ยวเลี้ยวมาเล่าจะพาไปดูกันว่ามีใครกันบ้างที่อาจจะได้นั่งดูเพื่อนเล่นอยู่บ้านก็ได้ เริ่มที่คนแรกเอเดนอาซาจากทีมชาติเบลเยียมนับตั้งแต่อาซาย้ายจากเชลซีมาอยู่กับมาดริดด้วยค่าตัว หนึ่งร้อย ล้านยูโรเจ้าตัวก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนมาอย่างต่อเนื่องอาซาพลาดลงสนามให้กับมาดริดไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบ เกมซึ่งมันเท่ากับจำนวนที่พลาดลงเล่นให้กับเชลซีตลอด เจ็ด ปีที่เขาค้าแข้งอยู่ล่าสุดก็ต้องพบกับปัญหาอาการบาดเจ็บอีกครั้งในเกมที่พบกับเรอัลมาดริดบุกไปพลาดกับเลบันเต้ซึ่งจากการที่หมอตรวจอย่างละเอียดนะครับก็พบว่ากระดูกข้อเท้าเขาแตกก็จะมีการยืนยันว่าเขาต้องพักรักษาตัวอย่างน้อย สาม เดือน นั่นก็หมายความว่าปิดเทอมซีซั่นนี้เป็นที่เรียบร้อยซึ่งแน่นอนว่าเสียหายร้ายแรงต่อทั้งเรอัลมาดริดและทีมชาติเบลเยียมที่มีการแข่งขันยูโร สองพันยี่สิบ รออยู่เนื่องจากเพลย์เมเกอร์กัปตันทีมรายนี้ถือเป็นผู้เล่นสำคัญของทีมชาติจริงๆ สอง แฮร์รี่เคนจากอังกฤษนี่ก็ได้รับบาดเจ็บเอ็นกล้ามเนื้อบริเวณแฮมสตริงจากเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่สเปอร์ออกไปโดนเซาท์แฮมป์ตันยิงร่วงไป หนึ่งศูนย์ ทำให้ตอนนี้นะครับพี่เคนต้องเข้ารับการผ่าตัดเบื้องต้นและก็ต้องพักยาวจนถึงช่วงเดือนเมษายนแต่อย่างไรก็ตามคริสวิลสันหนึ่งในศัลยแพทย์ที่มีชื่อเสียงที่สุดของอังกฤษให้ความเห็นถึงเคสแฮร์รี่เคนว่าน่าจะต้องพักยาวอย่างน้อย หก เดือนซึ่งมันหมายความว่าเขาไม่น่าจะฟิตกลับมาทันช่วยทีมชาติในศึกยูโรแน่ๆแต่ก็ยังมีคนคาดการณ์ว่าเขาอาจจะหายทันแต่สภาพอาจจะไม่สมบูรณ์และก็เต็มร้อยในการช่วยทีมชาติอังกฤษและก็เสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บซ้ำอีกคนที่สามมาคัสแรดฟอร์ดจากอังกฤษกุนซือแมนยูได้ออกมาแสดงความเห็นอย่างอาการบาดเจ็บของแรดฟอร์ดว่าแรดฟอร์ดอาจจะไม่ได้กลับมาช่วยทีมอีกแล้วในช่วงที่เหลือของซีซั่นนี้เรียกได้ว่าปิดเทอมยาวและก็ยังไม่แน่ใจว่าจะฟิตทันไปลุยยูโร สองพันยี่สิบ กับทีมชาติอังกฤษหรือไม่โดยแรดฟอร์ดได้รับบาดเจ็บในเกมที่เจอกับวูฟแฮมตันในศึก เอฟ เอ คัพเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาแม้ในเบื้องต้นจะมีการคาดการณ์ว่าเขาอาจจะมีโอกาสพักไม่นานซึ่งโซชานะครับก็เผยว่าไม่รู้ระยะเวลาในการพักฟื้นของนักเตะและก็ยังไม่แน่ใจว่าจะไปช่วยทัพสิงโตคำรามในยูโร สองพันยี่สิบ ได้หรือไม่ คนที่สี่เมมฟิสเดปายจากทีมชาติฮอลแลนด์ฮอลแลนด์ต้องเจอข่าวร้ายอย่างหนักเมื่อเดปายกองหน้าตัวเก่งได้รับบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาดรุนแรงและยังต้องนอนพักรักษาตัวนานจนส่อว่าจะพลาดไปเล่นศึกยูโร สองพันยี่สิบ รอบสุดท้ายซึ่งทางสโมสรนะครับก็แถลงชัดเจนว่าแข้งรายนี้ต้องพักรักษาตัวไม่น้อยกว่า หก เดือนซึ่งมันก็มีโอกาสสูงมากนะครับที่จะพลาดศึกยูโรที่จะเริ่มเตะในเดือนมิถุนายนนี้ซึ่งเดอปายนะครับถือเป็นกำลังสำคัญของฮอลแลนด์ในรอบคัดเลือกที่ผ่านมาเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นยิงไปถึง หก ประตูและ เจ็ด แอสซิสต์ด้วยกันนะครับในเวลานี้ คนที่ห้าพอล ป็อกบาจากทีมชาติฝรั่งเศสนี่เป็นกองกลางดีกรีแชมป์โลกได้ลงสนามในเกมลีกให้ต้นสังกัดกับแมนยูเพียงเจ็ดนัดตลอดทั้งปีเนื่องจากพี่แกมีปัญหาบาดเจ็บข้อเท้าเรื้อรังและไม่ได้ลงเล่นอีกเลยตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามนะครับหลังเขาตัดสินใจผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บอาการก็ดีขึ้นเป็นลำดับตอนนี้ป็อกบาอยู่ในช่วงเรียกความฟิตซึ่งคาดว่าเจ้าตัวจะกลับมาร่วมฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ได้ในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์แปดมีนาคมนี้ซึ่งก็มีรายงานชัดเจนนะครับว่าป็อกบาพยายามจะกลับมาเรียกความฟิตเพื่อช่วยแมนยูในช่วงที่เหลือของซีซั่นให้ได้เพราะต้องการพิสูจน์ศักยภาพของตัวเองเพื่อให้ดีเดียเดชองกุนซือทีมชาติฝรั่งเศสได้เห็นเพื่อจะหนีบเขาไปติดทีมชาติฝรั่งเศสไปศึกยูโร สองพันยี่สิบ กลางปีนี้ด้วย อันดับที่หก อังเดรโกเมสจากโปรตุเกสนี่เป็นแข้งใจสู้ที่สามารถพักฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บหนักและก็สามารถกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเอเวอร์ตันได้เป็นครั้งแรกเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาซึ่งโกเมสได้รับบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าหักจากเกมที่เจอกับสเปอร์เมื่อวันที่สามพฤศจิกายนไม่น่าเชื่อว่าเขาใช้เวลาเพียงแปดสิบหกวันในการรักษาข้อเท้าและก็สามารถกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้อีกครั้งซึ่งด้วยความใจสู้และการดูแลร่างกายตัวเองเป็นอย่างดีทำให้เขานะครับสามารถกลับมาลงสนามได้อีกครั้งในเวลาอันรวดเร็วแต่จะดีพอถูกเรียกติดทีมชาติหรือไม่ต้องติดตาม คนสุดท้ายอุสมานเดมเบเล่นับว่าไอ้นี่แม่งเจ็บเป็นอาชีพไปแล้วสำหรับผู้ชายคนนี้ล่าสุดนะครับผมบาร์เซโลนาได้ออกแถลงการยืนยันว่าเดมเบเล่แนวรุกตัวเก่งเขารับการผ่าตัดแฮมสตริงที่ต้นขาขวาทำให้ต้องพักรักษาตัวประมาณหกเดือนปิดเทอมแน่นอนแล้วผู้ชายคนนี้อายุ ยี่สิบสอง ปีได้รับบาดเจ็บเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วก่อนจะกลับมาฝึกซ้อมกับทีมอีกครั้งเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์แต่ทว่าครับแม่งโคตรโชคร้ายไอสัตว์ได้รับบาดเจ็บอีกครั้งขณะลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมซึ่งปัญหาการบาดเจ็บยาวในครั้งนี้นะครับส่อแววว่าเขาจะชวดยูโร สองพันยี่สิบ แน่นอนซึ่งมันก็มีการเปิดเผยว่าระหว่างที่เขาเจ็บเรื้อรังนะครับเขาไม่มีวินัยและไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ก็หวังว่าอุสมานเดมเบเล่จะเรียกสติกลับคืนมาเพราะอายุยังน้อยฝีเท้าไม่ขี้เร่แต่ถ้ามึงเจ็บบ่อยๆเนี่ยอาจจะส่งผลเสียต่ออนาคตอาชีพค้าแข้งของตัวเขาเองได้ก็ขอให้ทุกคนหายไวๆกลับมาลงยูโร สองพันยี่สิบ ทันแล้วกันนะครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟี้ยวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะจ๊ะ สนับสนุนโดยตูมตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ